ปัญหาการใช้ที่ดิน สปก. เป็นปัญหาที่ดูแลแก้ไขกันมาหลายปี ซึ่งบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยพะเยา เป็นที่ สปก. ที่ประชาชนถือครองตามสิทธิในการทำประโยชน์บนที่ดิน สปก. ตามที่กฎหมายระบุ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ที่ สปก. ที่ประชาชนถือครองได้มีการเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ไปเป็นลักษณะอื่น เช่น ทำเป็นหอพัก
เอามัน ได้ถึง 20 กว่าปีละ
อยู่มา 20 กว่าปี
20 กว่าปี
เจ้า แล้วเขากำหนดก่อเจ้าว่ากี่ตารางวา
บ่กำหนด
อ๋อ แล้วแต่เฮา
เฮาได้ถางได้เต้าไอ้ก็เต้าอั้น เขาถางบุกเบิก แต่ก่อนนี่เปิ้นจะว่าหยังเนาะ ก็เลยว่า เออ บุกเบิกเอา
แล้วอันถ้าเฮาสร้างหอเนี่ย เฮาต้องเสียค่าเพิ่มไหมเจ้า
ก็เสียภาษีทุกปี๋ เสียภาษีตี้ดินตวย เสียภาษีหอพักตวย เสียภาษีป้าย เสียมลพิษทุกอย่าง
อ๋อ เจ้า ปัญหาที่ยืดเยื้อเป็นเวลานาน เนื่องจากอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดพะเยา ก็มีความพยายามในการแก้ไขปัญหามานาน แต่เมื่อไม่นานมานี้ คณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน หรือ คปก. มีการแก้ไข พ.ร.บ. การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เพื่อรับรองกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เช่น ที่อยู่อาศัย อนามัย ร้านค้า ซึ่งจะเป็นพื้นที่ สปก. บางส่วนที่ได้รับอนุญาตให้เข้าใช้ประโยชน์ได้
แล้วก็สำหรับกรณีหน้ามอนี่เป็นกิจการที่ สปก. สามารถอนุญาตให้เข้าประกอบการได้ เป็นกิจการที่ประกอบการในเขตตามมาตรา 30 วรรค 5 ของ สปก. ครับผม ผู้ที่จะประกอบกิจการที่อยู่ในเขต สปก. นี้จะต้องเสียค่าเช่า ซึ่งค่าเช่าเขาก็ตามระเบียบเขาก็คิดในอัตราร้อยละ 3 ของราคาประเมิน ตอนนี้ที่ทำอนุญาตไปแล้วประมาณ 50 ทำไปแล้วสัญญาเจ้า มีเจ้าไปประมาณ 59 หอพัก
บรรดาที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่ สปก. ได้มา ให้ สปก. มีอำนาจจัดให้เกษตรกร หรือสถาบันเกษตรได้ตามหลักเกณฑ์ นอกจากการจัดพื้นที่ให้แก่บุคคล สปก. มีอำนาจจัดที่ดินให้แก่บุคคลเช่า เช่าซื้อหรือทำการประโยชน์ สำหรับกิจการที่สนับสนุน หรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดิน สามารถถือครองที่ดินที่คณะกรรมการเห็นสมควร ซึ่งไม่เกิน 50 ไร่ นี่อาจเป็นแนวทางการแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่ดิน สปก. เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย แต่ต้องได้รับการอนุมัติจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ในการใช้ที่ดินให้เป็นไปตามความเหมาะสม จิรวรรณ ฉัตรรัตนโยธิน นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา สำนักข่าว Neutral News รายงาน